ประเภทของการติดตั้งโซลาร์เซลล์ในบ้านเราตอนนี้นะคะ ถูกแยกออกเป็น 3 ประเภทค่ะ ประเภทแรกนะคะเขาเรียกว่าโซลาร์ฟาร์มซึ่งเป็นโซลาร์ที่ติดตั้งบนพื้นดินนะคะ แล้วก็มีการติดตั้งกันมานานแล้วนะคะ จนถึงปัจจุบัน ส่วนใหญ่นะคะ ประเภทนี้จะเป็นการติดตั้งเพื่อจำหน่ายไฟให้กับสายส่งของการไฟฟ้านะคะ ส่วนประเภทที่ 2 ที่เรารู้จักกัน แล้วก็หลาย ๆ ท่านเคยติดตั้งไปแล้วเขาเรียกว่าโซลาร์รูฟท็อปนะคะ ก็คือการติดตั้งโซลาร์บนหลังคานั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีการส่งเสริมนะคะ ให้ผลิตทั้งใช้เองและขายส่งให้กับการไฟฟ้านะคะ ส่วนประเภทสุดท้ายนะคะ ก็คือการติดตั้งโซลาร์เซลล์บนน้ำที่เราเรียกว่า solar floating ซึ่งประเทศไทยของเราก็เริ่มทยอยนะคะ การทำการติดตั้งกันมาเรื่อยๆค่ะ จนถึงปัจจุบันค่ะ จริงๆวิธีนี้ดูง่ายๆค่ะ การติดตั้งโซลาร์เซลล์ใดๆก็แล้วแต่นะคะ ที่จะต้องมีการใช้ไฟร่วมกับการไฟฟ้า เราจะต้องทำการขออนุญาตการไฟฟ้าทุกประเภทของการติดตั้งแล้วกันนะคะ มันจะมีเคสอยู่เคสหนึ่งค่ะ ที่มีประเด็นถกเถียงกันนะคะ เขาเรียกว่ากลุ่มพวกการติดตั้งระบบไฮบริดนะคะ ว่าจะต้องขออนุญาตไหมนะคะไฮบริดนะคะ ถ้าลงด้วยเป็นไฮบริด on grid นะคะ อันนี้เราก็ต้องขออนุญาตการไฟฟ้าค่ะ ส่วนถ้าเป็นไฮบริดและเป็น off grid นะคะ อันนี้ไม่ต้องรวมถึงระบบโซลาร์ที่เป็น off grid เราก็ไม่จำเป็นต้องขอการไฟฟ้าค่ะ เพื่อเป็นการลดโลกร้อนนะคะ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ ทุกๆประเทศในโลกของเรานะคะ ก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบันนะคะ จนถึงปี 2021 นะคะ ก็ได้มีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ไปแล้วนะคะ มากกว่า 942 กิกะวัตต์นะคะ โดยที่อันดับแรกก็คือประเทศจีนนะคะ รองลงมาก็เป็นกลุ่มสหรัฐอเมริกานะคะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ประเทศอินเดีย รวมถึงประเทศเยอรมันนะคะ และที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือประเทศไทยของเราก็ได้เพิ่มกำลังการติดตั้งโซลาร์เซลล์สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆปีค่ะ ข้อมูลการติดตั้งของบ้านเรานะคะ ตอนนี้ก็มีการติดตั้งไปแล้วนะคะ มากกว่า 3,000 เมกะวัตต์นะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นข้อมูลเฉพาะในกลุ่มของ on grid เท่านั้นนะคะ ซึ่งจะเป็นข้อมูลในกลุ่มที่ได้มีการแจ้งขออนุญาตขนานไฟกับการไฟฟ้านะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตามภาพรวมของระบบโซลาร์เซลล์บ้านเราเนี่ยค่ะ น่าจะมีการติดตั้งมากกว่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยหลายๆอย่างที่เกิดการติดตั้งในบ้านเราอย่างเช่น ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม อันที่2นะคะก็ในเรื่องของ ค่าไฟที่แพงขึ้นนะคะทำให้เรามองเห็นว่าเราต้องพึ่งพาตัวเองแล้วนะ ส่วนอันที่3นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของราคาของไม่ว่าจะเป็นตัวแผงโซลาร์เซลล์และอุปกรณ์ติดตั้งอื่นๆถูกลงนะคะและข้อสุดท้ายนะคะที่พี่นุชให้ความสำคัญเป็นพิเศษก็คือเรามีช่างติดตั้งที่มีความเชี่ยวชาญด้านระบบโซลาร์เซลล์มากขึ้นค่ะในบ้านเรา ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะก็คือ monocrystalline polycrystalline นะคะแต่ว่ามันมีการพัฒนานะคะถ้าเทียบในปี 2553 เนาะจนถึง 2562 จะเป็นกลุ่มของ fuel cell จะเป็นเซลล์ที่มีไซส์ใหญ่นะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยค่ะเรามีความต้องการนะคะให้ power output ของแผงมากขึ้นดังนั้นเนี่ยเราก็มีการพัฒนาแผงเราจะได้อีกชื่อหนึ่งที่คุ้นหูก็คือ half cell นะคะกลุ่มหรือตระกูลเดียวกันเรียกว่าตระกูล crystalline นะคะสิ่งที่ได้นะคือ power output ที่มากขึ้นในไซส์ของแผงที่ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่เลยทำให้เราสามารถประหยัดพื้นที่และได้พลังงานมากขึ้นค่ะ อันนี้เป็นคำถามที่ดีค่ะเพราะว่าหลังจากที่เรารณรงค์นะคะการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วนะคะเราต้องมาทำความเข้าใจของการจัดการขยะที่เกิดจากแผงโซล่าด้วยอย่างที่เรารู้กันนะคะว่าแผงโซลาร์เซลล์ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยเมื่อ1ปีหรือ2ปีนะคะเราเกิดกันมาเกือบ30ปีแล้วนะคะแผงโซลาร์เซลล์ส่วนใหญ่จะมีการรับประกันที่25ปีแต่แผงบางรุ่นหรือบางชนิดก็ไม่ได้มีอายุถึง25ปีอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคุณภาพในการผลิตนะคะอาจจะเกิดจากเช่นแผงแตกหรือโดนอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่นะคะการจัดการแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยถูกแยกออกเป็น2อย่างค่ะอย่างแรกนะคะคือปริมาณไม่มากนะคะก็เอาไปทุบทำลายแล้วก็แยกชิ้นส่วนออกนะคะอันที่2เนี่ยคือก็เข้าสู่กระบวนการจัดการอย่างเป็นรูปธรรมนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่นุชก็นำเสนอข้อมูลดีๆให้กับพวกเราวงการโซลาร์เซลล์นะคะและแน่นอนค่ะถ้ามีข้อมูลดีๆพี่นุชก็จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ